ไปไต้หวันทีนี้ถึงกลับมาอิสราเอลไปไต้หวันต่อ นี่ครับผมวัดใหม่บ้านตาลครับอันนี้ก็เป็นรูปหลวงปู่ฟั่นอาจารโลนะครับอันนี้หลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับอันนี้หลวงปู่ทิมนะครับ พุทธทาจาโลนะครับ แล้วก็ อันนี้หลวงปู่ลีนะครับผม อันนี้หลวงปู่แหวนนะครับ เป็นรูปปั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นหลวงปู่เสานะครับผม โอเคบรรยากาศประมาณนี้ครับ นี่พี่น้องบรรยากาศนะครับ บรรยากาศวัดใหม่บ้านตาลนะครับผม มื้อนี้ สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกลโคตรสว่างครับตอนนี้ผมสิไป วัดใหม่บ้านตาลนะครับ ไปหา ญาติพี่น้องนะครับเพิ่นมาเที่ยวนะครับญาติพี่น้องผมก็มาจาก ภาคใต้พี่น้องภาคใต้นะครับผมนะครับเพิ่นมาเยี่ยมเยี่ยมพี่น้องกันนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวัดใหม่บ้านตาลนะครับเป็นวัดที่เพิ่นสร้างขึ้นมาสวยงามพี่น้องสวยงามนะครับแล้วก็จะไป หาญาติพี่น้องนำนะครับไปเดี๋ยวไปเลยพี่น้องนี่ครับผม กำลังไปครับผม ครับกำลังไปนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับวัดเพิ่นสวยงามนะครับผมยังบ่เคยไปเลยพอดีเลยครับเบิ่งท้องฟ้ากับพอดีปลอดโปร่งดีโอเคครับไปกันเลยครับ มาครับพี่น้องถึงแล้วครับผม วัดใหม่บ้านตราลนะครับไปทางไหนล่ะทางเจดีย์มั้งนะครับ นี่ครับผม ครั้งแรกนะครับที่ได้เข้ามานะครับผมก็บ่ค่อยได้มาบ่ได้มาจากเทื่อนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งความ สวยงามนะครับเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวนะครับหรือว่าวัฒนธรรมวัฒนธรรมนะครับ วัดอีสานบ้านเฮานะครับนะครับผม กำลังไปนะครับตอนนี้ ครั้งแรกที่มานะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก่อนบินไต้หวันนะครับผมน่าจะพาลูกมากราบไหว้นะครับผม วัดใหม่บ้านตาล นี่ครับผม โอ้ ครั้งแรกนะครับได้มากราบไหว้นะครับ งามขนาดเลยพี่น้อง นะครับ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีมงคลนะครับชื่อเพิ่นนะนี่ครับผม เป็นไงพี่น้อง สวยงามบ่นะครับ บรรยากาศโอเคเดี๋ยวผมหาว่างเจ้ารถกันครับบ้านนี้ครับผม
นะที่จะไปนี่
ไอไต้หวันครับ
อ๋อไต้หวัน
ครับว่าจะไปไต้หวันทีนี้ถึงกลับมาอิสราเอลไปไต้หวันต่อ นี่ครับผมวัดใหม่บ้านตาล มัน กำหนด มาสามปี แต่มันต่อได้อีกเก้าปีเป็นสิบสองปี
โอ
แต่ว่าที่จริงก็ไม่อยู่ขนาดนั้นหรอกครับ
้ อ๋อ
นะครับ นี่ครับผม มาเจอกันแล้วครับ ที่จริง
เก้าปี
วันนี้ผมจะบอกว่าผมเป็นคนใต้นะครับ พ่ออยู่ใต้นะครับ ไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะครับ อ่า วันนี้ก็มาเจออานะครับ มามาเยี่ยม อ่าพี่ตานะครับ อยู่หนองคายนะครับเพิ่ง
เออ
ได้น้องใหม่ คนที่คนที่สองแล้วเหรอพี่พี่ตา
ใช่นั่นแหละคนโตวิ่งอยู่นั่นแหละ
อ๋อตัววิ่งอยู่อ๋อครับผมนี่ครับ ตอนนี้ผมก็มาเจออยู่ที่วัดใหม่บ้านตาลนะครับ มาเที่ยว กราบสักการะนะครับ
จากใต้นครศรีธรรมราช
นะครับ <laughs> เอาสั้นเอาเอาเอานครศรีธรรมราชอ๋อครับเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในนะครับชมบรรยากาศ
คนใต้คนใต้
นะครับ ผมขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ ให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมวันนี้นะครับ ครั้งแรกได้มากราบไหว้นะครับ นี่ครับบรรยากาศ โอเค เดี๋ยวนั่งตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะครับ
จ้า
โอเค บรรยากาศข้างในนะครับ เป็นวัดใหม่บ้านตาลนะครับ ผม ตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ
ออกข้างหน้าอยู่นู่น เจมส์ข้างหน้าอยู่ทางโน้นลูก
ครับ เอาข้างหน้านู้นเหรอ
นี่ข้างหลัง
กราบตรงนี้ก็ได้
นี่เหรอ
กราบก่อนก็ได้ โอ้ข้างหน้าด้านนู้น
ข้างในก่อน
นี่ครับผม บรรยากาศพี่น้องวัดใหม่บ้านตาลนะครับ ผม นะครับ อันนี้ก็เป็น รูปหลวงปู่ฟั่นอาจารโลนะครับ อันนี้หลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ อันนี้หลวงปู่ทิมนะครับ พุทธทาจาโรนะครับ แล้วก็ อันนี้หลวงปู่ลีนะครับ ผม อันนี้หลวงปู่แหวนนะครับ เป็นรูปปั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นหลวงปู่เสานะครับผม โอเคบรรยากาศประมาณนี้ครับ
เมื่อเดี๋ยวก็จะไป
ครับพี่น้องพอผมมา เที่ยววัดบ้านตาลนะครับวัดบ้านตาลมาเจอพ่อกับแม่หมู่นะครับ อ่าอยู่บ้านดอนกลางนะครับ แต่ก่อนกลับไปอยู่ไปกินกับกันนะครับ อยู่บ้านดอนกลาง แต่ว่าเมื่อนี้มาหาหมอเป็นอย่างเพราะ
เป็นไข้บ่สำบายนะ
โอ้เป็นไข้บ่สบายนะครับ
เลยเขาพามาวัด
อ๋อยังยังอยู่ดอนกลางก็บ่แม่
อืม
อยู่กลางคือเก่า
แต่ต่ออยู่ไส
พวกคือเก่า
อยู่บ้านงอน
มันงอนบ่เอาแฟนมากันคนงอนบ่ อืม
บ่แฟนเพิ่นเป็นคนราชบุรี
บ่
มันเอาเมียใหม่แล้ว
บ่หันละแต่ว่า เห็นอย่างเงี้ยไอ้ รับเมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนเนาะ
เพิ่นน่ะเป็นคนละเมา
อ๋อมาแล้วครับหมู่ผมพุ่นพี่น้อง ย่างมามาดเสียพี่น้องพุ่น อ่ามาดเสีย
วันนี้วันนี้วันนี้โตขึ้นจ้อยของมันไป
เสียต่อ ผมก็หุ่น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 แบบนี้ตลอดนะครับ
เพื่อหุ่นดีแท้ดิ
วันนี้วันนี้มันคือจ้อย
มาพอกัน
จ้อยของเก่าวันนี้
เร็วๆจะเดี๋ยวออกช่อง YouTube นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกช่อง YouTube บ่าวสกลแล้วเนี่ย
เต้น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 ลูกเต้น
นี่นะครับผม ครับ
เต้น
อ่าหวัดดีครับหวัดดีครับพ่อแม่ที
เต้นเต้น
อ่า
ลุงลุงแม่ที ลุงเจน
เต้นดูบ่นี่
<laughs> นี่นะครับสมัยตะกี้เรียนมันงอนนะครับผมกับไปกินไปอยู่กับบ้านต่อนะครับอยู่ บ้านดอนกลางพี่น้องนะครับหมู่หลายคนอยู่บ้านดอนกลางเสียเสาปูนก็อยู่หันเนาะ
เออเสียวุฒิ
เสียวุฒิอ่าเสียวุฒิก็อยู่หลายๆท่านนะครับอยู่หันละ เมื่อนี้มาเที่ยว อ่าวัดใหม่บ้านตาลนะครับครั้งแรกนะครับผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมก็เลยมาเพาะ หมู่กันเรียนสมัยมัธยมนะครับ ไอ้ยังนะไอ้บ้านงอนรุ่นสองเนาะ
รุ่นสอง
อ่ารุ่นสอง
มพหนึ่งสองหกรุ่นสอง
อ่ารุ่นหนึ่งสองหกนะครับผมโอเคครับอ้าวคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับในพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับก็ ถ้าคลิปนี้ใครอยากมาเที่ยววัดใหม่บ้านตาลนะครับค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับพ่อกับแม่ต่อยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงครับครับผม นี่พี่น้องบรรยากาศนะครับ บรรยากาศวัดใหม่บ้านตาลนะครับผม มื้อนี้มาแบบเฝ้าๆพี่น้องนะครับหามาหาอานะครับ มาหาอาอาเพิ่นมาแต่นครศรีนะครับผม ที่จริงผมก็เป็นคนใต้นะครับคลิปนี้พี่น้องจะรู้เลยว่าผมเป็นคนใต้นะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นว่าง ให้ อาหารปลานะครับผมด้านล่างเป็นที่ให้อาหารปลานะครับถ้ามาก็จะมี นะครับมีร้านกะเพรากับน้ำนะครับให้กินน้ำนะครับผมร้านกะเพรากับน้ำนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะได้เมื่อแล้วครับวันนี้ครับก็จะได้กลับแล้วกับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ